สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ล่าสุดนะครับนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ เกิดประเด็นกันอีกแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าโอ้โหมัน เรียกว่าแบบ มันไม่มีไอ้นี่เลยนะครับ ไม่มีแบบความเป็นแบบเหมือนไม่มีความเป็นผู้นำเลยนะครับ จากกรณีนะครับ ที่ว่าไปคุยกับฮุนเซนนะครับ ไปอ้อนนะครับ ว่าเออหลานแย่แล้วนะครับ ว่าเออเนี่ยประเทศไทยเนี่ย เอ่อที่ประชาชนประเทศไทยเนี่ยไล่ให้ไปเป็นนายกเขมรแล้ว เออ บอกว่าเออ ช่วยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ประโยคคำพูดที่พูดมานะครับ มันมันไม่ได้พูดเกี่ยวกับการดิวหรือการเกี่ยวกับการว่า อ่าให้ตรงเนี้ยให้ข้อผิดพลาดตรงเนี้ยหรือว่าที่กำลังจะเกิดเหตุเนี่ยให้มันลดน้อยลงไปเลย มันมีแต่การเหมือนว่าเหมือนโทรไปอ้อนเหมือนไปคุย ซึ่งเป็นถึงระดับผู้นำประเทศไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะ ผมมองว่าคือถ้าเกิดจะโทรไปคุยเนี่ย ควรที่จะต้องเออ คุยกันแบบชัดเจนไหมหรือว่าจะต้องมีการคุยที่แบบว่ามีหลายฝ่ายอยู่ด้วยหรืออะไรยังไงครับ อันนี้คือเละเทะไปเลยนะครับ ไปคุยแล้วก็ พอออกมาให้สัมภาษณ์อ้างว่า เอ่อมันเป็นกลยุทธ์อย่างนั้นอย่างนี้เอ่อที่คุยเพื่อที่จะเอาน้ำเย็นเข้ารูปอะไรคือแบบเลอะเทอะไปเรื่อยเลยดูแหละ คือเนี่ยผมเห็นนะ หลายฝ่ายเหมือนกันนะที่ออกมาแล้วก็มีการ พูดด้วยนะบอกว่าเออถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอ่ะคือลาออกไปเถอะนะอย่าไป สร้างให้ ทำอะไรให้มันแบบ แย่ไปกว่านี้เลยนะอะไรประมาณเนี้ยมันเกิดเกิดเป็นแบบนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ คือไอ้อย่างตัวผมเองอ่ะผมมองเนี่ยจากการวิเคราะห์เนี่ยผมมองผมก็ว่าเออมันไม่ไหวมันป่วยมันก็คือก็ออกไปเถอะอ่ะมันจะได้ไม่ต้องไป ไอ้นี่ใช่ไหม ออกไปอยู่บ้านเถอะถ้างั้นน่ะไอ้อย่างนี้คือพูดถึงเนี่ย มีการคุยแล้วไปพาดพิงถึงบุคคลคนที่สองด้วยซึ่ง พอคุยเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นคลิปหลุดน่ะ ใครๆเขาว่านะน่าจะว่าจะเป็นทางฮุนเซนหรือเปล่าที่ที่ออกมาปล่อยคลิปอ่ะ มีคลิปหลุดนะว่าเออคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด สามสี่วันที่ผ่านมาก็จะจะพอได้ยินอยู่นะว่าเคยได้ยินอ่าทางฮุนเซนนะโพสต์ประกาศว่าเออเกี่ยวกับแม่ทัพภาคสองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ หลายคนเหมือนกันใช่ไหมที่พูดพาดพิงมาถึงอ่ะแล้วก็รู้รู้กันอยู่ว่าทางฮุนเซนเนี่ยก็คือน่าจะไม่ค่อยชอบแม่ทัพภาคสองด้วยนะครับแล้วทีเนี้ย ทางคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะก็ไปพูดเหมือนแบบ โบยให้ว่าเออเนี่ย แม่ทัพภาคสองเนี่ยอยู่คนละฝั่งกันนะครับคนละฝั่งกันเออเขาก็แบบเอาเท่ไปงั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากที่ผ่านมาจะเห็นนะครับเวลาแม่ทัพเอาไปโพสต์ลง โพสต์ลงหรือว่าเวลาไปให้สัมภาษณ์นะครับก็คือ คือคำพูดก็จะคือแบบว่าคม ชัดลึกนะครับเพราะว่าคือคือเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นทหารนะครับแล้วเป็นแม่ทัพภาคสองด้วย แล้วต้องเป็น ทหารที่อยู่กับชายแดนเนี้ยมันเป็นข้อผิดพลาดกันเงี้ยซึ่งเขาก็ต้องพูดปลุกฝัน ให้กำลังใจ ทหารใครฟังใครได้ยินประชาชนได้ยินก็รู้สึกอุ่นใจมันก็ต้องพูดแบบนั้นอยู่แล้วอันนี้นายกอะไรไปพูดโบ้ยว่าอ๋ออยู่คนละฝั่งกันอ้าวแล้วสรุปแล้วคุณคุณเป็นนายกแล้ว <laughs> เออมันมันคนละฝั่งกันกับทหารใช่ไหมหรือยังไงมันก็ต้องออกมาตอบอะเรื่องเนี้ย แล้วพอมาให้สัมภาษณ์ก็ เหมือนแบบ เอ่อพูดง่ายๆนะเอาตรงๆแบบว่าให้สัมภาษณ์เหมือนแบบว่าแก้ตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งโห คือ ผมว่านะถ้าคน เนี่ยถ้าคนคนที่ คนที่ชื่นชอบหรือคนที่อะไรอะผมผมอยากจะว่าเออ บางคนคน เดี๋ยวนี้มันก็เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอะไรกันได้นะโทรศัพท์เนี่ยบางทีก็ต้อง เปิดโลกซะบ้างนะครับบางทีหลับหูหลับตาชอบกันโอ้โหบางทีมันผมว่ามัน ลำบากอะอย่างเงี้ย คือ คือคุณจะเป็นนายกหรือคุณจะทำอะไรตรงเนี้ยคุณทำไปเลย ทำไปเลยจะแก้ไขอะไรยังไงทำไปเลยแต่แต่การทำแบบนี้มันมันเท่ากับว่าเหมือนเป็นแบบไปซีโรราบหรือว่าไปยอมเขาอะอืม มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าคือเข้าใจนะพยายามที่จะทำให้มัน ให้ให้มันเหมือนแบบว่าเออไม่ให้เกิดเหตุให้ให้ให้มันเป็นการสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจความในเสียงคลิปอะที่ที่พูดกันอะสื่อสารกันคือมันเหมือนเหมือนแบบว่า เหมือนแค่แบบ อยากให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่าก็โดนคนไทยด่าเหมือนกันว่าจะให้ไปเป็นนายกเขมรอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับประเทศชาติเลยเอาจริงๆก็อันนี้คือมันเป็นการวิเคราะห์นะครับก็คือ ก็หลายฝ่ายหลายอะไรก็ออกมาวิเคราะห์กันนะครับก็เดี๋ยวอันนี้อ่ะเราลอง อ่ะไปฟังกันเลยนะครับนะครับ จากกรณีที่โลกออนไลน์นะครับมีการแชร์คลิปเสียงความยาวกว่าเก้านาทีครึ่งนะครับซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยมี คุณเคียงหวดทำหน้าที่เป็นล่ามแปลภาษาระหว่างการพูดคุยนางสาวแพทองธารกล่าวกับสมเด็จฮุนเซนว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องชายแดนบอกว่าก็เข้าใจตรงกัน ว่า ทางท่านฮุนเซนทั้งอิงก็อยากให้ สองประเทศสงบสุขค่ะ นายกยังกล่าวต่อว่าไม่อยากให้ ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างแม่ทัพภาคที่สองอย่างเงี้ย อ่ะเป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังอย่างนั้นเสร็จก็ไม่อยากให้ท่าน อ่า ไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ อืม เพราะตอนนี้ทางนั้นเขาอยากจะดูเท่ เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการคือ ต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้น เสมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนค่ะ เธอกล่าวต่ออีกว่าให้ท่านฮุนเซน เอ่อ เห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนนี้ คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว แล้วก็หัวเราะนะครับ จริงๆแล้วถ้าท่านอยากได้อะไร ก็ให้ท่านบอกมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้ สมเด็จฮุนเซนจึงตอบกลับว่าขั้นตอนที่หนึ่งอยากให้ชายแดนเปิดปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุ นางสาวแพทองธารตอบว่าโอเคค่ะตรงกัน สมเด็จฮุนเซนกล่าวต่ออีกว่าจริงๆเหตุการณ์เรื่องปิดชายแดนฝ่ายไทยเป็นคนเริ่มก่อน ฉะนั้นถ้าฝ่ายไทยถอนคำสั่งกัมพูชาก็ตามเลย เปิดปกติเพราะเรามีความผิดหวังเรื่องหนึ่งแล้วที่มีปัญหากันที่ช่องบก แล้วก็พยายามทำตามที่ฝ่ายไทยต้องการ เราก็บอกว่าโอเค แล้วก็ทำตามนะ แต่ว่าขอให้ สถานการณ์เข้าสภาวะปกติ แต่ว่าเราถอยแล้ว เราถอนแล้ว เราปรับกำลังแล้ว แต่ฝ่ายไทยยังเอาเรื่องด่านมากดดันอีก ท่านสมเด็จอยากให้นายกช่วยให้ฝั่งไทยถอนเรื่องการปิดด่าน ถ้าถอนปุ๊บ ฝั่งกัมพูชาจะถอนเรื่องการห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรทุกอย่างก็ถอนหมด นางสาวแพทองธารกล่าวเพิ่มเติมว่า คือตอนนี้รัฐบาลโดนโจมตีหนักมาก เพราะว่าตอนที่ท่านสมเด็จออกมาพูดกับท่านฮุนมาเน็ตที่บอกว่าจะตัดน้ำตัดไฟคืออันนั้นน่ะ ต้องขอโทษด้วย เพราะจริงๆต่างประเทศเขาแค่รายงานขั้นตอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ต่อไปประเทศไทยจะทำยังไง คือเหมือนอธิบายขั้นตอนให้ฟัง ไม่ได้บอกว่าจะทำ แต่ตอนนี้คือเริ่มตัด หนังตัดละคร คือทำทุกอย่างหมดเลยเนี่ย จริงๆถ้าจะให้มันโอเคทั้งสองฝ่ายเหมือนเรา ต้องพูดพร้อมกันว่าเราตกลงร่วมกันแล้ว รัฐบาลคุยร่วมกันแล้วว่าจะเปิดทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกติ ได้เหมือนว่าจะเป็นอิงกับฮุนมาเน็ตก็ได้ เหมือนกับว่าเราได้คุย ร่วมกันแล้วทั้งสองฝ่ายอยากให้กลับมาเป็นเหตุการณ์ปกติแบบนี้ค่ะ ล่ามจึงถามว่า อ่า นายกอิงอยากให้โพสต์ใช่ไหม ให้นายกฮุนมาเน็ตโพสต์ใช่ไหม โดยนางสาวแพทองธารตอบว่าจะโพสต์หรือจะยังไงก็ได้ให้ท่านฮุนเซนแนะนำก็ได้ค่ะ แต่เหมือนกับว่ามันต้องเป็นการตกลงร่วมกันนะ อ่า พี่หวด เพราะตอนนี้อิงกำลังโดนหนักมากเลยค่ะ จากนั้นสมเด็จฮุนเซนตอบกลับผ่านล่ามว่าจริงๆท่านเป็นคนที่อยากได้เรื่องเสถียรภาพมาก แต่ทหารมาปิดด่านก่อน เริ่มต้นก่อน กดดันก่อน ฉะนั้นต้องคุยกับทหาร อ่า มุมเบยช่องบกว่าพร้อมไหมที่จะเปิดด่าน คือทางนี้ตามหมด นางสาวแพทองธารตอบกลับว่าพร้อมค่ะ คือเราเปิดให้อยู่แล้วพี่หวด แต่มันต้องเป็นการขอว่าเราตกลงร่วมกันว่าเราเปิดไงพี่ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นถ้าอิงยอมยอมยอมหมดอิงก็จะโดน เพราะตอนนี้มันเลยมาเรื่องก่อนด่านเลยค่ะ สมเด็จฮุนเซนตอบกลับผ่านล่ามอีกครั้งว่าท่านไม่อยากให้มีการเจรจาเรื่องปิดด่าน เพราะว่าไอ้เรื่องปิดด่านทหารเริ่มก่อน แล้วมาหลอกเราให้เราปรับกำลัง พอปรับกำลังแล้วบอกว่าสถานการณ์ต้องเข้าสู่ปกติ ตอนที่ปรับกำลังที่ช่องบกคุยกันเรียบร้อย บอกว่าถ้าปรับตรงนี้เสร็จแล้วทุกอย่างจะต้องจบ เราลองไปฟังคลิปนะครับที่นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุยกับทางฮุนเซนนะครับ อ่ะ บางช่วงบางตอนนะครับ ก็ลองไปฟังดูเลยครับ
บอกว่าให้ท่านฮุนเซนอ่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
គាត់ថាគាត់សូមអនុញ្ញាតពុកថាអាណិតក្មួយផងឥឡូវនេះថៃប្រជាជនថៃភាគច្រើនបានដេញហើយដេញក្មួយថាទៅនៅស្រុកខ្មែរទៅព្រោះជានាយករដ្ឋមន្ត្រីខ្មែរពុកបាទ
<laughs> บอกว่าเอ่อเอ่อจริง ๆ แล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้
អញ្ចឹងបើបើពុកចង់បានអ្វីពុកអាចមានប្រសាសន៍ទៅគាត់នឹងរៀបចំធ្វើការងារនឹងបន្ទាន់ជូនពុកតែម្ដង
Hello, can you hear me, Uncle?
Yeah yeah អឺហួត
ได้ยินแล้วนะพี่ม่วน
ហួតចូលមកណា
បានលឺបានលឺពុកបាទចូលហើយ ពុកចូលចូល ហើយពុកបាទ
លឺលឺ លឺ លឺ
លឺ
លឺណា
បាទពុកបាទ
ណាណា
បាទពុកបាទ
ណា
สักถามว่าเออเออเป็นเป็นยังไงบ้าง สุขภาพดีหรือเปล่า
គាត់ក្មួយសុំសួរពុកមាថាមិនដែរសុខភាពល្អអត់សុខភាពមិនដែរ
អត់អីទេល្អទេសូមសូមអរគុណ ថ្ងៃនេះថ្ងៃណែអីបុណ្យឪពុកផង
អឺ อ่าสุขภาพแข็งแรงดีครับ
อ๋อโอเคค่ะ บอกว่าวันนี้ได้คุยกับพี่ฮวดเรื่องเรื่องชายแดน บอกว่าก็เข้าใจตรงกันว่าทั้งท่านฮุนเซนทั้งอิงก็อยากให้สองประเทศสงบสุขค่ะ
មិញគាត់បានទៅជែកជាមួយខ្ញុំបាទនៅសណ្ឋាគារហើយបានឯកភាពគ្នាដោយអ្វីដែលពុកបានប្រាប់ថាចង់បានសន្តិភាពស្ថិរភាពប្រទេសទាំងពីរពុកបាទ
อืม
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ
គាត់ថាសូមអនុញ្ញាតពីពុកថាពុកកុំឲ្យស្ដាប់សម្ដីអាមេទ័ពភូមិភាគពីរអាហ្នឹងក៏វាជាអ្នកដែលប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលថៃដែរវាជាសត្រូវដែរដល់ពុកស្ដាប់វាហើយអញ្ចឹងទៅអាចធ្វើអារម្មណ៍ពុកពុកខឹងបាទ
เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ
អាមេទ័ពភូមិភាគហ្នឹងវានិយាយចង់ឲ្យលយខ្លួនវាចង់អានេះសាងអានេះសាង rating មកវាហើយដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់ទំនាក់ទំនងប្រទេសទាំងពីរយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរពុកបាទដែលយើងចង់យើងប្រទេសទាំងពីរគឺចង់បានស្ថិរភាពនិងសន្តិភាពដូចអ្វីមុនព្រឹត្តិការណ៍កើតឡើងពុកបាទ
บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
គាត់ថាគាត់សូមអនុញ្ញាត
ก็นี่นะครับคลิปก็ได้จบลงนะครับ ก็อ่ะ ก็ประเทศไทยว่ายังไงนะครับ ก็ใครที่เข้ามาฟังนะครับ ก็ลองวิเคราะห์แล้วก็ลองพิจารณากันดีๆนะครับ ว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับเหมาะไหมครับที่จะเป็นนายกประเทศไทยนะครับ อ่าผมมองว่าถ้าเกิดลักษณะอย่างเงี้ยคือผมว่า มันคือไปตามเขามากเกินไปอ่ะคือเขาเขาจะเอาอะไรก็คือให้เขาเขาหมดคือมัน มันไม่ได้อะครับ เพราะว่าก็อยากให้มองประเทศชาติมากมากมากกว่ามองมองในตรงที่ว่าเออผลประโยชน์ ผลประโยชน์ของประเทศประเทศชาติมากกว่าครับ แต่ คือพอลักษณะการคุยแล้วมันเหมือนเป็นการแบบ อืม มันก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ เออ ผมว่าคนไทยทุกคนน่ะ ที่ได้ฟังตรงเนี้ย ผมว่าก็ต้องรู้สึกไม่ดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นการไปคุยกันแบบ อืมเขาเรียกว่าไง มันไม่ได้ มันเป็นเป็นเป็นเหมือนการยอมไปแล้วอะยอมไปในส่วนหนึ่งแล้วอะอืม นั่นแหละ โอ้โห คือพูดอ่ะก็ว่าแบบ ว่ากันตรงๆก็คือเหมือนเป็นการยอมไปแล้วส่วนหนึ่งแหละแล้วทั้งนั้นเขาก็คือแบบเคี่ยวเกี้ยวงอกเลยคือแบบว่า อ่าเล่นแง่เล่นมุมตลอดนะครับ ที่ผ่านมาเล่นแง่เล่นมุมตลอดจะแบนอ่าสินค้าไทยอาจจะแบนอ่าโรงหนังอาจจะเกี่ยวกับหนังละครไทยอ่าแบน อ่าเกี่ยวกับ อาจจะบอกอาจจะตัดน้ำตัดไฟอีกอะไรเงี้ยคือแบบตัดเองอะไรเงี้ยเอา ชาว อ่า เขาเรียกว่าอะไร ประชาชนที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทย อ่า เดี๋ยวมีรถมารับ เดี๋ยวจะเอากลับ แต่ไปมา ทาง อ่า แรงงานที่อยู่ในฝั่งไทยบอกไม่กลับครับ กลับไปก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็หลักๆก็ได้อยู่แล้วเดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน นะครับ กลับไปทำอะไรครับ ค่าแรงขั้นต่ำที่นู่นอย่างถูกนะครับ ถึงสองร้อยป่ะไม่รู้นะ แต่เท่าเท่าที่ฟังฟังมาเหมือนจะน่าจะประมาณสองร้อยนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อย น่าประมาณนั้นนะครับ คือถ้าอยู่นี่ปุ๊บเนี่ย อ่า ผมว่า สามร้อย สี่ร้อย ต้องมีนะครับ ค่าแรงเนี่ย เออ ผมว่าเนี่ยเรื่องนี้ก็คือต้องดูกันดีๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้า ตอนนี้คือคนคนไทยเนี่ยที่ที่ฟังคลิปแล้วก็ มีแต่คนเนี่ยออกมาโจมตีท่านนายกนะครับ ก็ว่าเหมือนอยากเอ้ยอยากให้ออกไปเถอะ อย่างเงี้ย นายกขายชาตินะครับ คนขายชาตินะครับ นายกคนไทยหัวใจเขมรอะไรเงี้ย คือแบบ ผมว่าคือเขาก็น่าจะเสพข่าวตามข่าวอยู่นะ ท่านนายกเขาก็น่าจะรู้นะว่าคนไทย ชอบอะไรอะไรยังไง ก็ พอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้อยู่นะว่าแบบมันไม่สมควรอะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะแบบ แบบเหมือน แสดงจุดยืนอะว่าเออเนี่ยอยากให้นายกแข็งขันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นผลนะเหมือน เหมือนก็ไม่ได้ฟังคนอื่นเลยนะ ก็เหมือนว่าว่าทำแค่เฉพาะตัวเองอะคือไม่ฟังใครอะพูดง่ายๆอะ มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยเหมือนอย่างอ่า จากที่ฟังดูนะว่าว่าทางท่านวิโรจน์นะที่ว่าออกมาบอกเอ้ย โอ้ท่าทีแบบนี้มัน จบแล้วคือให้ลาออกไปเถอะอะไรเงี้ย ว่า มันไม่สมควรที่จะเป็นการมีดิวมีอะไรดิวลับอะไรเงี้ยเกิดขึ้นแล้วมัน การไปคุยแล้วมันเหมือนเป็นการ ยอมหรือเป็นการพาดพิงถึงคนที่สองด้วยเงี้ยโอ้โหมัน น่ากลัว โอ้โหนะครับก็ลองเดี๋ยวก็ยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับว่า อืมมันจะไปยังไงอะไรยังไงนะครับก็ประเทศเราเราก็ใครๆก็รักประเทศนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่า เรื่องตรงนี้นะครับมันจะจบกันแบบไหนนะครับจะจบกันที่ ทำสงครามหรือจะจบกันที่ว่าคุยกันรู้เรื่องนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็ เราก็เป็นแค่ในมุมหนึ่งนะครับที่มาวิเคราะห์นะครับ ก็ ก็ดูดูกันไปนะครับก็วิเคราะห์เนี่ยครับก็ดูดูกันไปนะครับว่าใครอะไรยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เพื่อนๆเคยไหมครับที่เวลาเราทำคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะครับนี่เลยครับ ไมค์ ที เอ็น ดับเบิลยู เอ สาม นะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับข้างในสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี อ่าเป็นหมุดติดนะครับเป็นแม่เหล็กหมุดติดนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับเสียบเข้ากับที่คอเสื้อนะครับนี่นะครับ อ่าแล้วตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบเข้ากับ อ่าสมมุติเรามี Android หรือ iOS แล้วมันเสียบได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวติดกระดุมตัวนะครับ คีบกับขอปกเสื้อนะครับแล้วก็ มีสาย ชาร์จมาให้ด้วยนี่สายชาร์จมาให้ด้วยนะแล้วก็มีตัว ตัวเป็นตัว กันเสียงรบกวนนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ย อ่ะ นี่ อ่าเป็นไง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับก็คือเป็นของ iOS นะครับเราดูฟังก์ชันในการทำงานนะครับพอเราเสียบมาเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองใส่หมุดกระดุม ก็ตัวนี้จะง่ายเลย นี่นะครับ มันจะเป็น อ่าแม่เหล็กอยู่เราก็เสียบไปเลยปุ๊บอืมนี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะ นี่ดูเลยนะนี่ผมจะคีบให้ดูนะ อืมแค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เสียงมันก็จะเข้าไปอยู่ในในตัวในตัวโทรศัพท์ตัวนี้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองอ่าพูดแล้วก็ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดแค่ไหนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับเสียงชัดไหมล่ะครับนี่ครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อกับอ่าตัว สัญญาณนะครับอ่าไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันจะชัดนะครับ แล้วก็จะเข้าแบบฟังรู้เรื่องฟังง่ายนะครับ เวลานะเราพูดจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแทรกเลยนะครับ และตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดคลิปอ่าตัดต่อคลิปนะครับทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ เสียงมันจะชัดนะครับ มันจะทำให้มีความน่าสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาแค่ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ถึง สามร้อย ด้วยนะครับ มีตัวนี้อยู่ไว้นะครับ งบถูกนะครับ งบประหยัดนะครับ ช่วยได้ช่วยเราได้อีกเยอะเลยนะครับ ในการที่จะทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับอ่าอันนี้จะเป็นรุ่นของ ที เอ็น ดับเบิลยู นะครับ เอ สาม นะครับ สามารถกดสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับ งบประหยัดนะครับ แต่คุณภาพเกินร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ฝากด้วยนะครับ